วันที่สี่เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระครูประทีปรัตนคุณ วันนี้ ได้ถ่ายภาพให้ทุกท่านได้ ดู ภาพนี้ก็เป็น ทางทิศตะวันตกของ วัดป่าสามยอด แต่ที่ มองเห็นในขณะนี้ก็ตาม บ้านเขาอยู่ตาม ท้องไร่ท้องนาอยู่ที่สวน ไม่ใช่ในหมู่บ้าน เป็นด้านทิศตะวันตก ของวัดป่าสามยอด สำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา ก็ ฝนก็ได้ตกลงมา สม่ำเสมอ แต่ก็ตกนานพอสมควรแต่ไม่มีน้ำ เพราะว่า ฝนไม่ได้ตกนานแล้ว เมื่อตกแรงแค่ไหน ดินก็จะสูบเอาน้ำไปหมด นี่แหละน้ำจึงไม่ท่วมขัง ในแผ่นดิน น้ำจึงหายลงไปในดินหมด แต่ไม่รู้ว่าที่อื่นๆจะตกหรือไม่แต่ทางวัด ของพระครูอยู่ก็ได้ตก แรงพอสมควรแล้วก็ตกนาน คงจะ สามสิบนาที นานพอสมควร ก็ ลดอุณหภูมิ ได้เยอะ เพราะว่าที่ผ่านๆมาก็อากาศร้อนมาก กระวนกระวายอยู่ยากกินยาก เมื่อฝนได้ตกลง แล้วก็ จิตใจก็ร่าเริงแจ่มใส ไม่ว่าท่านใด หรือจะอยู่ณที่แห่งใด เราก็จะ มีความสดชื่นเมื่อฝนได้ตกลงแล้วก็ เราก็จะได้ เริ่ม ทำไร่ทำสวนกัน สำหรับทุกท่าน ก็จะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว ทำไร่ทำสวนหรือลงทำนากัน เพราะว่าช่วงนี้ก็ เดือนพฤษภาเข้ามาแล้วย่างเข้ามา ฝนก็จะเริ่ม ตกเยอะขึ้น สำหรับ เราทุกคนก็ อย่าได้ขาดบุญ บุญกุศลนั้นจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพราะว่า ญาติของเรานั้น รอคอยรับเอากุศลผลทานจากเราทุกวัน เราต้อง พยายามให้ทำบุญทุกวันกรวดน้ำทุกวัน เพื่ออุทิศไปให้เขา จิตวิญญาณสัตว์จิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวร จิตวิญญาณของญาติเรา เขารอรับเอากุศลผลบุญ จากลูกหลานทุกคน นี่แหละเรา อย่าได้ขาดบุญ ในปัจจุบันนี้ ถ้าเราขาดบุญ เราก็จะพบเห็นในสิ่งที่ไม่เคยพบเคยเห็น นี่แหละไม่ใช่ มีแต่ประเทศเราเท่านั้นประเทศอื่นๆเขายิ่ง ร้ายกว่าเรา เมื่อมี ภัยเกิดขึ้น อยู่ในประเทศ อื่นๆที่เราได้ยินได้ฟังข่าวที่เขาลงกัน อยู่บ่อยครั้งนี่แหละแผ่นดินไหวก็มีลมพายุก็มี น้ำท่วมบ้าง ฟ้าผ่ามีทุกอย่างนี่แหละสำหรับทุกท่าน ให้เราเข้าใจ เราอย่าขาดบุญ เราต้องทำบุญ บุญเท่านั้นที่จะทำให้เรา ดีขึ้นนี่แหละจึงอยากให้ ทุกท่านได้ปฏิบัติ พระครูก็ไม่ลดละเช่นกันได้ปฏิบัติ เจริญสมาธิภาวนาบำเพ็ญเพียร ไม่ขาด ต้องทำไปเรื่อยๆนี่แหละ ถ้าเราปฏิบัติ จนจบพระอรหันต์แล้วก็จะเป็นการดีสำหรับเรา เรา ถ้า มีพระที่ มีดวงตาเห็นธรรม เราก็จะ ได้ผู้ที่ ให้เราพึ่งพาอาศัย สำหรับญาติโยม ถ้ามีพระปฏิบัติจนมีดวงตาเห็นธรรมเราก็จะได้มี ที่พึ่งพาอาศัย พระที่มีดวงตาเห็นธรรมหรือจบเป็นพระอรหันต์นั้น จะเป็นผู้ ศักดิ์สิทธิ์กว่า ทุกๆรูป เพราะว่าจะกล่าว อัญเชิญเทวดาฟ้าดินลงมาได้ กล่าวอัญเชิญพระแม่ธรณีลงมาได้มาช่วย หรือกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้ช่วยคุ้มครองเรา ให้หลุดพ้นจากภัยทุก ทุกอย่างในโลกของเรา เราก็จะอยู่เย็นเป็นสุข แต่ในปัจจุบันนี้ จะกล่าว ขอพรจาก จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นยากมาก เพราะว่าหาผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมนั้นมีน้อยมาก แล้วก็ ไม่ปฏิบัติรักษาศีลอย่างเช่นศีลห้า ที่เรารักษาในปัจจุบันนั้น เรายังรักษาไม่ได้ มีน้อยมากที่รักษาได้นี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะไม่อยู่ในศีล เมื่อเราไม่อยู่ในศีลแล้ว เราก็จะพบ กับเหตุพบกับภัยทุกอย่าง อยู่ในโลกมนุษย์ของเราไม่มีความสุขความเจริญ จะพบสิ่ง ที่เลวร้าย ถี่ขึ้น เพราะว่า บาปกรรมที่เราได้สร้างมานั้น มันเยอะกว่าบุญ นี่แหละบุญ ผลบุญเหล่านั้นจึงไม่ตอบสนอง นี่แหละเราพยายามให้รักษาศีลห้าให้ได้พระครูก็ได้บรรยายไปแล้ว หลายคลิปเช่นกัน ให้เราติดตาม ในคลิปของพระครู ให้รักษาศีลห้านั้นให้ได้ ข้อที่หนึ่งก็ปาณาติปาตาเวรมณีนี่แหละท่านห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ แต่เราทุกวันนี้ เราไม่ได้ฆ่าแต่เราซื้อเอาเนื้อเขามากินก็เท่ากับเราฆ่าเช่นเดิม นี่แหละศีลข้อนี้ก็ไม่มีท่านใดจะรักษาได้ มีก็น้อยมาก แล้วก็สองอทินนาทานาเวรมณี ข้อนี้ก็ได้ ขโมยเอาของคนอื่น มาเป็นของตนเองนี่แหละ ก็เลย ศีลข้อนี้ก็ ยังมีการลักขโมยกัน หลายท่านเช่นกัน แล้วก็ศีลข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี ท่านไม่ให้ประพฤติผิดทางกาม หรือ ผิดลูกเมียกับคนอื่นนี่แหละไม่ให้นอกใจกัน ให้ซื่อสัตย์ต่อกันสามีภรรยา เพราะว่าสวรรค์ถ้า เรานอกใจกันแล้วสวรรค์จะไม่ช่วย จะลงมาช่วยก็ช่วยไม่ได้ท่านจะปล่อยให้มีเหตุมีภัย หรือพบ ภัยต่างๆได้ทีขึ้นถ้าเราไม่รักษาเนี่ยแหละ เราจึง พยายามให้ทุกท่านรักษาให้ได้ ศีลข้อนี้สำคัญมาก การเกิดมาเป็นมนุษย์เราต้องมีศีล มีธรรมอยู่ตรงนี้ให้เยอะๆถ้ามี สามีหรือภรรยาแล้วเราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อกันไม่ให้นอกใจกัน สวรรค์จึงจะให้อภัยกับเราถ้าเรานอกใจกัน เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆในครอบครัว เปลี่ยนพ่อบ้านหรือแม่บ้านไปเรื่อยๆคนนั้นก็จะไม่มีศีลมีธรรม จะสร้างกรรมไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้อง ลดทิฏฐิตรงนี้ ให้มีศีล มีธรรม เราจะได้สร้างลุกปลุกขึ้น ทำอะไรก็เจริญก้าวหน้าได้ แล้วก็ศีลข้อที่สี่ก็ แต่ทุกวันนี้โกหกกันไม่เว้นแต่ละวัน สำหรับท่าน ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ส่วนใหญ่ก็จะโกหกหลอกลวงกัน หลอก ไม่มีเงินใช้ก็ ใช้เล่ห์เหลี่ยมหลอกล่อเอาเงินกัน นี่แหละเป็น คนพูดปดพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดนะจัดเข้าในเข้าในมุสา ทั้งนั้นนี่แหละ บาปกรรมตรงนี้ก็เยอะจริงๆศีลข้อนี้ก็เยอะแล้วก็ ศีลข้อที่ห้าก็สุราเมรยมัชฌปมา ทัฏฐานาเวรมณีศีลข้อนี้ก็ไม่มีท่านใด ที่จะรักษาได้ทุกหมู่บ้าน เราต้องกินของมึนเมากันถ้าไม่กินสิ่งนี้ก็ จะไม่สนุกสนานต้องอาศัย ได้กินทุกวันทุกวัน นี่แหละเราก็ต้องพยายามให้ สิ่งนี้ลดน้อยถอยลง เพราะว่า เครื่องดื่มของเมามึนเมานั้นเป็นน้ำมนุษย์ ไม่ใช่ น้ำ ของดี เพราะว่าเป็น สิ่งนี้เกิดจาก มนุษย์ทั้งนั้น นี่แหละ จิตวิญญาณเมื่อกินเข้าไปแล้วก็จะ มีการทะเลาะวิวาทกันเหมือนอย่างสองสามีภรรยา ที่สิงสถิตอยู่ในของมึนเมาในปัจจุบันนี่แหละ ไม่ได้ไปผุดไปเกิด จนถึงปัจจุบันนี้สำหรับท่าน ทุกๆท่านก็ต้อง รักษาให้ได้ ต้องปฏิบัติต้องทำบุญให้บริสุทธิ์ ต้องรักษาศีลห้าข้อนี้ให้ได้ แต่สำหรับในปัจจุบันนี้ จะหาได้ยากมาก ผู้ปฏิบัติบำเพ็ญเพียรนี่แหละ ถ้าปฏิบัติไม่ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเราไม่ได้ถ้าเราปฏิบัติได้ หรือมีพระอรหันต์ เป็นผู้รักษาเป็นผู้ อยู่ในโลกกับเราเราก็จะเป็น ผู้ที่อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีเหตุมีภัย ครอบครัวก็อยู่เย็นเป็นสุขเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้คุ้มครอง เราได้ ไม่ว่าจะ เราจะอยู่ที่ใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะคุ้มครองเราได้ทุกคน เพราะว่า แรงบันดาลจากพระอรหันต์ได้กล่าวอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาช่วย แผ่นดินก็จะไม่ค่อยไหว น้ำก็จะไม่ค่อยท่วม ลมพายุก็จะไม่มานี่แหละอายุก็จะยืนยาว นั่นแหละจะดีทุกอย่างสำหรับท่านที่ปฏิบัติ ในศีลในธรรมอันแท้จริง ปัจจุบันนี้ หาผู้ปฏิบัตินั้น ยากมากสำหรับเราทุกคนก็ พยายาม หมั่นทำบุญกันทุกวันกรวดน้ำทุกวัน ให้อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดแล้วก็จิตวิญญาณสัตว์จิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรด้วยทุกวัน เราก็จะเป็นคนดี ต้องหาผู้ ปฏิบัติผู้บำเพ็ญเพียรมีศีลมีธรรม เป็นคนโปรดให้เราเราจึงจะหลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม พระครูก็ จะได้งดคลิปเอาไว้ก่อนเพราะว่า โทรศัพท์ก็ในช่วงนี้ก็มีปัญหา เพราะว่าได้ทำคลิปยาวมาเยอะ โทรศัพท์จึงมีปัญหาแล้วก็เสียงก็ไม่ค่อยมี นี่แหละความจำก็เริ่มจะหมดไปแต่พูดก็ไม่ได้มาก เหมือนเดิม สำหรับท่านพระครูก็ไม่ได้ละทิ้ง ได้กรวดน้ำให้ท่านทุกท่านทุกวันทุกวัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่มา กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้พระครูทุกวัน ขอให้ทุกท่านได้มีบุญมีกุศลให้หลุดพ้นจากบ่วงแห่งกรรม ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงย้อนกลับไปให้ทุกท่าน ให้ทุกท่านได้สร้างลุกปลุกขึ้น ไม่ว่าจะคณะสงฆ์ก็ดี สามเณรแม่ชีหรือ ญาติโยมทุกคน ขอให้สร้างลุกปลุกขึ้น ทำมาค้าขายแล้วก็ขอให้เจริญก้าวหน้า โชคลาภเงินทองก็ไหลมาเทมา ให้เป็นคนรวยๆ ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นล้านล้านบาท ขอให้เงินจำนวนนี้มา เข้ากระเป๋ากันทุกคน ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ทำธุรกิจใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้า ถ้ามีเรื่องราวใหญ่โตเรื่องเลวร้ายก็ขอให้กลับกลายมาเป็นเรื่องดี โรคภัยไข้เจ็บเคราะห์เข็ญก็จะได้มาเบียดเบียน ไปกับรถกับเรือหรือขึ้นเครื่องบินไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง ขออายุยืนยาวถึงหนึ่งร้อยปี อย่าเพิ่งสิ้นชีวิตง่าย ขอให้ได้สร้างบุญบารมีให้แก่ตนเองเยอะๆ ขอให้มีดวงตาเห็นธรรมในชาตินี้ให้ได้จบเป็นพระอรหันต์ทุกท่าน ขอให้ทุกขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครอง จงบันดลบันดาลให้ทุกท่านได้ เห็นผลสำเร็จ ในทุกสิ่งทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ